สวัสดีนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตตอบ เอ่อคนที่มาคอมเมนต์เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่อแม่พูดเปรียบบอสโจเหมือนขงเบ้ง นะคะแม่หญิงเปรียบบอสโจในระดับความคิดเขาความฉลาดเขาเหมือนขงเบ้ง แล้วคนคนนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า เอ่อถ้าฉลาดทำไมเอ่อ ทำไมไม่รวมแผ่นดินได้ เอ้าคือเป็นซีนี่บัดนี้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อืม อ่า ถ้าขงเบ้งฉลาดทำไมไม่รวมแผ่นดินได้ ใช่ไหมคะ เออ คุณดูสามก๊กกี่ครั้ง ขงเบ้ง เขาไม่ได้มาเพื่อรวมแผ่นดิน คนที่ต้องการรวมแผ่นดินคือเล่าปี่ ถามว่าเล่าปี่กับขงเบ้งเนี่ย อายุห่างกันมากไหม ห่างกันมากค่ะ อ่า เหมือนพ่อกับลูกเลยล่ะ เล่าปี่คืออายุมากขงเบ้งคือเขาอายุอย่างน้อย แต่ข้อผิดพลาดของขงเบ้งคือเขาลงมาเร็วเกินไปทำให้ขาดความเกรงใจเพราะเขายังดูเด็ก ลงจากเขาน่ะ นะ ทีนี้เขาก็เลยมาช่วยเล่าปี่ แต่เล่าปี่อ่ะคิดว่าตัวเองอ่ะ อายุมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยฟังในคำเตือนของ ขงเบ้งทำให้รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่ง คือมันมันซื่อเกินไป เหมือนเหมือนเล่าปี่เนี่ย ก็ซื่อเกินไป ทำไมซูมาอี้จึงรวมแผ่นดินได้ เพราะเขาเจ้าเล่ห์ อ่า เขาเจ้าเล่ห์ค่ะ เขาเรียกว่าฉลาดแกมโกง ที่เขารวมได้ ไม่ใช่ว่าเขาเอ่อเก่งอะไร แต่เขาแค่ ใช้ ด้านมืด ของตัวเองมาบวกกับความฉลาดนี่แหละ เออ แต่ขงเบ้งเขาไม่ทำ เขาเอาพูดง่ายว่าเขาเขาคิดดีแล้วเขาก็จะไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ก็ตามนั้น อ่า ขงเบ้งเขารวมแผ่นดินไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่เป็นเล่าปี่ แต่เล่าปี่ไม่ทำตามขงเบ้งเอง ขงเบ้งแนะนำแล้ว อันนี้ต้องโทษเล่าปี่ จะโทษขงเบ้งไม่ได้ คุณไปดูใหม่นะสามก๊กอ่ะ ฝากถึงคนที่มาคอมเมนต์เริ่มไอเอ่อขงเบ้งทำไมรวมแผ่นดินไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่เล่าปี่ค่ะ ขงเบ้งมามีหน้าที่มาชี้แนะ แต่เล่าปี่เขาไม่ฟังขงเบ้งเองจะโทษใครละจ๊ะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้รู้เยอะ แต่ก็พอรู้นิดๆหน่อยๆ อันนี้ตอบแล้วนะคะ